สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Android เล่น Clubhouse ได้แล้วนะครับ หลังจากที่รอมานานนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น iPhone ที่ได้เล่นเนาะอ่ะเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ไปที่ Google Play Store นะครับ พิมพ์คำว่าค้นหาในช่องค้นหาของ Google Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า Clubhouse ลงไปนะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นไอคอนรูปคนสีเทาๆอันนี้ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วให้เราเลือกกดติดตั้งตรงนี้นะครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดเหมือนแอปปกติที่เราดาวน์โหลดเลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะให้เรา get your username ก่อนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นจะมี OTP กลับมา แล้วก็ให้เราใส่ชื่อของเราอันนี้จริง ๆ นะครับ หลังจากที่เราใส่ชื่อของเราเรียบร้อยแล้วกด next นะครับ ก็ใส่ตัว username นะครับ at อะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างผม at idea tomorrow อะไรเงี้ยใส่เข้าไป พอใส่สำเร็จแล้วนะครับ มันก็จะ greeting มาตรงนี้ครับว่าเราใส่เรียบร้อยแล้ว หลังจากขั้นตอนนี้ก็คือเพื่อนๆจะต้องรอ invite นะครับจากเพื่อนก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆ invite หลังจาก invite เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะมีข้อความมาหาเรานะครับ ให้เราคลิกที่ลิงก์ตรงนี้ครับ พอข้อความเข้ามาที่มือถือของเราปุ๊บ กดที่ลิงก์นะครับ มันจะทำการเข้าสู่ระบบ แล้วก็จะเด้งหน้าตัว username ขึ้นมาให้เรากรอกเป็นหน้านี้ครับ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะกด sign in นะครับ เราจะไม่ get username แล้ว เพราะตัว username เนี่ยเราจองมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะกด sign in เข้าไปนะครับ เน้นย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ คนที่เข้าเล่น Clubhouse ได้เนี่ยจะต้องได้รับการ invite จากเพื่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ sign in เข้าไปเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งมาให้เราใส่เบอร์เดิมของเราอีกครั้งหนึ่ง ก็ให้เราใส่เบอร์โทรนะครับ แล้วมันก็จะเด้ง OTP เข้ามา ก็ให้เรากดยืนยันที่ OTP เหมือนเดิมเลยนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะให้เราตั้งชื่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ตัว username ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ใส่รูปโปรไฟล์ในขั้นตอนถัดไปนะครับ แล้วก็กด next นะครับ กดเลือกรูปนะครับโปรไฟล์ของเรา ขั้นตอนต่อไปครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เราต้องเลือกหมวดหมู่ที่เราสนใจนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการติดตามของเราหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่อย่างผมเลือกพวกฟุตบอลกีฬา หรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศอะไรก็แล้วแต่ที่ผมสนใจนะครับ พอผมคลิกเลือกแล้วตรงนี้ผมแนะนำว่ากดไม่อนุญาตไปเนาะเดี๋ยวมันจะไปกวาดเพื่อนทั้งหมดมานะครับ ตรงนี้ให้เรากดติดตามหรือว่า follow ดูกันชัดๆนะครับอย่างตรงนี้ก็มีคุณสุทธิชัยอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดบวกเข้าไปเลยครับ ถ้าเราสนใจเราก็กด follow หลังจากนั้นครับ พอหน้าจอถัดไป มันก็จะแบ่งเป็นห้องๆนะครับ ในห้องต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกที่เราจะเข้าไปจอยได้ กดตรงชื่อห้องครับ มันก็จะมีสมาชิกในห้องต่างๆ นานามากมายเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะออกจากนอกห้องซ้ายมือล่างสุด จะเห็นคำว่า leave นะครับ ก็คือออก หรือว่าเวลาที่เราจะพูดนะครับ ก็ให้เรายกมือขึ้นนะครับ เมื่อทาง moderator เขาเห็นนะครับ เขาก็จะให้เราพูดเมื่อได้รับการอนุญาตนะครับ จากเจ้าของห้องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่า invite มาจากไหน หลาย ๆ คนที่ register เข้ามาจะได้รับ 5 invite เมื่อก่อนเนี้ยที่ผมเข้าใหม่ ๆ เนี่ยจะมีแค่ 2 invite ตอนนี้มี 5 invite แล้วนะครับ ตอนนี้ของผมอะใช้ไปแล้ว 1 invite นะครับ ยังเหลืออีก 4 user นะครับที่จะยัง invite ได้อยู่นะครับ และทุกคนฟังดีๆครับ ตอนนี้ผมแจกทั้งหมด 4 invite 4 user นะครับ เพียงคอมเมนต์เป็นเบอร์โทรใต้คลิปนี้มานะครับ และผมจะทำการ random นะครับหา 4 user แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับสำหรับ Invite ที่หมดแล้วอย่าโกรธกันนะครับ เพราะว่าผมมีแค่ 4 user นะครับใครได้แล้วก็อย่าลืมแบ่งเพื่อนๆกันนะครับ ใครชอบก็ไปหาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ และก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ